วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน สิบสี่ ด้วยฐานใหม่อย่างซูเปอร์คนขี่หมูป่าและผู้คุมฝึกหัดครับ แก้วจะพามาเล่นควีนชาร์จซูเปอร์คนขี่หมูป่าแล้วก็ไมเนอร์ครับหรือว่าคนงานเหมือง ก็มีหลายท่านครับอยากให้แก้วเล่นสูตรนี้ แก้วก็จัดให้กับบ้าน สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกัน ซึ่งสูตรนี้นะครับสามารถที่จะดัดแปลงครับเอาไปเล่นได้ทั้งบ้าน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เลยนะครับเราจะใช้ทหารตามนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดทหารไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่แก้วอยากจะตีชมกันนะครับโดยเราจะต้องหาทำเลที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปก่อนนะครับก็เลือกเลยนะครับว่าตรงไหนเราสามารถที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟได้คุ้มนะครับแก้วมองว่าด้านบนครับค่อนข้างคุ้มเลยอู้ไม่ได้นะครับมีป้อมมอต้าคุมอยู่ อ่ายากเลยนะครับตอนแรกคิดว่าง่ายนะครับฉะนั้นเราไปด้านซ้ายละกันโดยแก้วจะใช้บอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ใช้คนเถื่อนลงไปนะครับใช้ เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้ายตรงนี้เลยโอเค แล้วก็แก้วจะใช้ควีนนะครับใช้ขึ้นไปด้านบนโดยแก้วไปควีนลงไปด้านล่างปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับปล่อยนางฟ้าลงไป แล้วก็ใช้เจ้าปุ๊กปิ๊กลงไปนะครับนี่แก้วจะเรียก ผู้คุมหัดว่าเจ้าปุ๊กปิ๊กแล้วนะครับโอเคไปด้วยกันนะครับโดยควีนจะไปด้านขวานะครับเราก็จะไปด้านซ้ายใช้เราสามารถที่จะใช้ระเบิดน้ำยาบ้าได้นะครับลงไปเลย แล้วก็เราจะไปด้านบนกันนะครับซึ่งแก้วมองว่าตรงนี้เนี่ย damage หนักครับเราใช้ล่องหนลงไปหนึ่งขวดเลย ก็สามารถที่จะโจมตีควีนได้อย่างสบายใจเลยอันที่จริงเนี่ยเราควรจะใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไปก็ได้นะครับหรือว่า จะใช้นักล่าล่องหนลงไปก็ได้ เราเข้าไปนะครับแก้วใช้ ระเบิดนะครับแก้วใช้ล่องหนลงไปก่อน แล้วปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับแก้วใช้ ระเบิดลงไปเพิ่มตรงนี้เลย โอเค เราจะทำการแช่ไปก่อนนะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้น้ำยาบ้านะครับลงไป ควีนจะเข้าไปนะครับเครื่องยิงลูกไฟครับสามารถที่จะไปได้นะครับแม่ลิ้นพันกันนะโอเค และแก้วมองว่าเดี๋ยวแก้วจะเข้าแล้วนะครับเอาสักประมาณ อีกหน่อยนึงละกันให้ได้เสาละวาละกันเนาะแต่เราไม่มีน้ำยาแล้วนะครับฉะนั้นเราไปเลยละกันเราปล่อยคิงไปก่อนนะครับเป็นตัวแทงเราใช้ไมเนอร์และหมูป่าลงไปนะครับใช้นักล่าหัวลงไปหมดเลยปล่อยปูเดนแล้วก็เจลงไป ซึ่งแก้วมองว่าเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มนตะตอนต้นได้นะครับแต่ดูเหมือนมันจะไม่คุ้มฉะนั้นเราปล่อยเพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลยให้กับซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับแล้วก็เราจะใช้ skill คัมภีร์มนตะนะครับเมื่อเราไปถึงบ้านนั่นเอง โอเคหมูป่าไม่ไปที่บ้านเลยนะครับปูเดินมาด้านซ้ายมาด้านล่างเลยเร็วปู ไม่มาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราใช้ skill คัมภีร์มตะกันครับโดยแก้วมองว่าแก้วจะหาจังหวะดีๆนะครับยังไม่ได้เลย แก้วว่าจังจังหวะดีอาจจะหายไปแล้วนะครับเราใช้ชิงอ่าชิงไปนะครับแล้วก็จะ ลงมาด้านล่างกันนะครับโดยเจ๊ลงมาแล้ว ซึ่งเจ๊มาก่อนเนี่ยไม่สู้ดีนะครับอาจจะตายลงไปได้ แล้วก็คิงลงมานะครับเราสามารถที่จะปล่อยหาลงไปช่วยเพิ่มได้นะครับก็ปล่อยลงไป แล้วก็ใช้ลงไปด้านล่างครับเหลือสามสิบวินะครับโอเคจังหวะนี้แหละเราใช้ skill คัมภีร์มาตากปูเด่นเลย แล้วก็จะเข้าไปที่บ้านกันครับโดย ก็จะมีไมเนอร์เหลืออยู่นะครับส่วนซุปเปอร์คนขี่หมูป่าของเรานะครับพระเอกของเราจากไปแล้วนะครับแก้วเหลือยาพิษไม่ได้ลงน้ำก็ให้ติดเผื่อมาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมกันต่อนะครับในตาที่สองแก้วเจอบ้านทรงกล่องครับก็กดไปนะครับผู้ชมอาจจะบอกว่าแก้วทำไมไม่หาบ้านอ่าสิบสี่ตันๆตีให้ชมหน่อยเนาะคือแก้วก็อยากจะทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าบางทีกดไปนะครับมันก็เจอสิบสี่ไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะครับกว่าจะกดเจอบ้านตันอาจจะใช้เวลานานครับแก้วก็เลยตีให้ชมกันเนาะแต่ผู้ชมก็ดูแนวทางที่แก้วเล่นนะครับแล้วก็นำไปปรับใช้นะครับก็จะเล่นทรงๆนี้เลยนะครับโดยแก้วจะใช้เครื่องลูกไฟลงไปนะครับทางด้านด้านขวาน่าจะดีนะ พอได้หน่อยหนึ่งเนาะเราใช้ อ่าคนเถื่อนลงไปนะครับเป็นการเช็คกับดักนั่นเอง แล้วก็ใช้เครื่องลูกไฟลงไปนะครับโดยเราจะได้โซนนี้ฉะนั้นครับเราจะเข้าไป แก้วจะเอาบ้านให้ได้นะ แก้วจะพยายามเอาบ้านให้ได้นะครับแล้วก็ได้เสาลาวาห้าเส้นนะครับฉะนั้นแก้วไปด้านล่างเลยนะครับเสียเวลามาสามสิบวิเลยนะครับมัวแต่หาทำเลที่จะปล่อยลงไปนะครับไม่ลืมปล่อยนางฟ้าแล้วก็ปล่อยเจ้าปุ๊กปิ๊กไปนะครับปุ๊กปิ๊กจะเดินตามควีนไปนะครับ ปุ๊กปิ๊กกับควีนเนี่ยจะมีรัศมีที่เท่ากันนะครับทำให้มันจะไปใกล้กันนะครับและเวลาที่เลือดมันลดนะครับมันก็จะถูกนางฟ้าเยียวยาได้นั่นเองโอเคตรงนี้มี เอ็กโบ กับธนูยิงมานะครับคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะแต่แก้วขอใช้บอลลูนลงไปเช็คก่อนนะครับว่าว่ามีกับดักหรือเปล่านะครับโดย โอเค เราจะใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ระเบิดลงไปได้นะครับโดยโครงกระดูกออกมาเยอะเลยนะครับปุ๊กปิ๊กช่วยได้ไหม ช่วยแม่ได้ไหมได้เนาะโอเคเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้บอลลูนลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็น้ำยาบ้านนะครับเราเตรียมตัวใช้เลย ซึ่งเราจะไปด้านซ้ายนะครับไม่ไปด้านในฉันครับเราจะใช้น้ำยาบ้านลงไปที่ทางฝั่งของด้านในนะครับเราใช้บอลลูน ระเบิดลงไปเป็นกำแพงครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ขึ้นยิงลูกไฟไปต่อนะครับควีนไปด้านซ้ายนะครับเวลาก็ผ่านไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าควีน ไม่เข้าไปที่บ้านนะครับจะไหลไปด้านนอกฉะนั้นแก้วจะเข้าตรงนี้เลยนะครับแก้วใช้คิงลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ใช้ ไมเนอร์แล้วก็ ซูเปอร์คนขี่หมูป่าลงไปนะครับปล่อยปูเดนปล่อยเจแล้วลักข้าหัวลงไปสองตัวใช้ skill คัมภีร์มาตะเลยนะครับเพราะว่าเราเจอกับเครื่องยิงหินเนาะโอเคเราจะเข้าไปกันครับก็จะไปด้านบนแก้วใช้เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดครับเดี๋ยวบ้านจะทำงานแล้วนะครับพอจะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเราใช้แช่ไปที่บ้านเลยนะครับเราใช้เพิ่มเลือดลงไป เราล่องหน ทางฝั่งของซูเปอร์ไมเนอร์ซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับควีนปล่อยเธอไปเลย ปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ โอเค เราจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไมเนอร์ตายลงไปนะครับเราต้องการที่จะให้ไมเนอร์นะครับเข้าไปใกล้กับป้อมเครื่องยิงหินนั่นเอง แก้วสูตรนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อวานเลยนะครับเวลานะครับค่อนข้างที่จะบีบคั้นหัวใจนะครับแก้วมักจะไม่ทันเวลาอย่าให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นนะครับอย่าลีลาแบบแก้วนะแก้วลงฐานไม่หมดด้วยเนี่ยเหลือธนูสองตัวกับยาพิษหนึ่งขวดนะครับแก้วว่าที่แก้วตีได้สามดาวนะครับมันอาจจะเป็นเพราะบ้านของแก้วเนี่ยมันเกือบตันแล้วนะครับมีเพียงแค่เจ้าปุ๊กปิ๊กที่เป็นเลเวลสองครับขาดอีกหนึ่งเลเวลทำให้แก้วตีได้ง่ายนะครับยังไงผู้ชมก็ลองฝึกเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวแก้วไปลุยต่ออีกหนึ่งตาให้ชมกันนะครับว่าจะเล่นอย่างไร มาชมไม้สุดท้ายกันต่อนะครับโดยไม้สุดท้ายนะครับเราจะเข้ายังไงนะครับเราจะไม่ค่อยนิยมนะครับที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟเข้าไปที่ปราสาทแคนนะครับเพราะว่า เราอาจจะเจอฐานแคนแล้วก็งามไส้ได้เลยนะครับแต่ว่าที่แก้วว่าน่าเข้านะครับคือด้านขวานะครับที่ควีนหรือไม่ก็ด้านซ้ายนะครับที่เจส่วนด้านบนครับมีป้อมมอต้าคุมอยู่นะมอต้าเนี่ยแสบเลยนะครับฉะนั้นเราไปด้านซ้ายละกันแก้วใช้คนเถื่อนลงไปนะครับแล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับด้านซ้ายแก้วจะไม่เสียเวลาเลยนะครับโดยแก้วจะไปที่ ด้านในเลยนะครับก็ใช้ ควีนลงไปนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนนางฟ้าปล่อยเจ้าปุ๊กปิ๊กไปนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเครื่องยิงลูกไฟก็จะเข้าไปได้นะครับโดยควีน แก้วมังกรแก้วจะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปตรงนี้นะครับแล้วใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้าย เเราอาจจะต้องใช้ยาบ้าลงไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอาวุธที่โจมตีมาที่ควีนไม่กี่ป้อมนะครับเป็นแค่ปืนใหญ่ตอนนี้มีเอ็กโบมาแล้วนะครับก็อาจจะยากนิดนึงซึ่งเราจะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาบ้านะครับแก้วว่าเราใช้บอลลูนเข้าไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องล่องหนครับลงไปตรงนี้ แก้วมักมีปัญหานะครับคือถ้าแก้วอัดคลิปเนี่ยและแก้วต้องเล่นในมือถือนะครับแก้วจะกดพวกน้ำยาไม่ค่อยติดนะครับบางทีเนี่ยน้ำยาล่องหนนะครับกดไม่ติดแล้วก็ใช้สองสามรอบนะครับกว่าจะกดติดก็ก็ลำบากเลยนะครับแต่ถ้าแก้วเล่นปกติเนี่ยแก้วจะเล่นใน iPad นะครับก็จะเล่นได้ง่ายเลยนะครับแก้วชื่นชอบมากเลยนะครับในการเล่น Clash of Clans ใน iPad นะครับโอเคกลับมาชมกันต่อนะครับดูเหมือนว่า Queen จะไปด้านขวานะครับแล้วไปด้านบน แล้วก็จะลงมาด้านล่างครับ เจ้าปุ๊กปิ๊กอย่าพึ่งไป โอ้ยปุ๊กปิ๊กเกือบตายนะครับ แต่ว่าโดนเอ็กโบยิงตายนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปเยอะแล้วเนาะ เราก็ควรค่าแก่การเข้าได้แล้วนะครับ โดยควีนจะไปด้านขวา แก้วเข้าด้านบนเลยนะครับ เราใช้คิง พอลงฐานมันจะไอ้เครื่องยิงลูกไฟมันจะพังลงไปแล้วนะครับ เราปล่อยอาไมเนอร์และซูเปอร์คนขี่หมูป่าลงไปนะครับ เราใช้อาปูเดนเจน่ารักเข้าหัวลงไปนะครับ โอเคเราจะเข้าไปกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มันตะได้เลยนะครับ แต่ว่าซูเปอร์หมูป่านะครับจะเข้าไปใกล้กับป้อมอินทรีนะครับทำให้มันยิงระยะใกล้ไม่ได้ แก้วก็มองว่าเราเก็บ skill คัมภีร์มันตะนะครับไว้ใช้ตอนที่เจอกับเครื่องยิงหินดีกว่าเนาะเราใช้มาลิกทูดานครับลงไป และเราใช้เพิ่มเลือดในเก็บไว้ใช้ เก็บไว้ใช้กับเสาลาวานครับ เราใช้น้ำยาเอาไปใช้ skill คัมภีร์มันตะก่อนครับ ตอนนี้ค่อนข้างงงครับ มีหลายๆอย่างต้องทำครับ เราใช้บอลลูน ระเบิดออกมาไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้พ่อมดลงไปด้านบน แล้วก็ใช้เพิ่มเลือดครับ เพิ่มเลือดเราจะใช้ลงไปตรงนี้เลย พอเจอกับหอคอยระเบิดครับ แล้วก็จะมีเสาลาวานั่นเอง เหมือนเดิมเลยนะครับ เราต้องแข่งกับเวลา ไม่รู้ว่าจะทันเวลาหรือไม่นะครับ แต่ก็น่าจะทันนะ ด้านล่างเนี่ยเหลือไม่มากแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งของเจ๊ชิ่งไปได้นะครับ เดี๋ยวแก้วจะกดใช้ตอนที่มันเหลือสี่สิ่งก่อสร้างครับ เราปล่อยยาพิษลงไปก่อนครับ แล้วเราก็ใช้ skill ชิ่งชิ่งไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ นี่ก็เป็นสูตรอ่าควีนชาร์จซูเปอร์คนขี่หมูป่า แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยนะครับ เจ้าปุ๊กปิ๊กมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นผู้คุมฝึกหัดนะครับ ยังไงเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จะทันไว้ให้นะครับผู้ชมลองเอาไปเล่นดูนะ แก้วว่าบ้าน สิบสี่ เนี่ยง่ายกว่าบ้าน สิบห้า นะครับ หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านของแก้วเป็นบ้านที่ตันแล้วนั่นเอง ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวแก้วจะทยอยหาสูตรต่างๆนะครับที่เอามาเล่นกันเนาะผู้ชมจะได้มีสูตรเจ๋งๆเอามาใช้กันนะครับ วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.